อ่ะสวัสดีครับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่แอดมินเอฟ
โอ้
ซี ทุกท่านครับผมสวัสดีครับผม
คือมาพบพ่อกันโดยบังเอิญแถวเฮ้ามือนี่
คือโชคดีครับผม คืออศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลไทยเนี่ยให้ตัวเลขมงคลทุกงวดทุกงวด
ครับ ครับ
แต่ว่างวดนี้ก็ดีแน่ เนี่ย
วันนี้บอก
วันที่สิบหกกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้มาแล้วก็เลยมาออกช่องให้
ครับ
เอฟ ซี เฮา
อืม
เอาไปลงทุนรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอนครับผม
รับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน
ครับผม
เอาให้ผมถามดูบัดนี้
ครับผม
เป็นยังไงงวดวังหันนะ
กะลุดหน่อยนึงครับที่ตัวเลขที่ผมให้ ลุดหน่อยนึงแต่ว่าเข่าสาม เข่าสามเมื่อเรา
มาเขียนให้มามามาสิเขียนให้เอาซะครับช่วง ช่วงใกล้ๆมือเลขออกเดี๋ยวเดี๋ยวสิเขียนตัวเลขให้แต่ว่าบ่ให้ลงช่องว่าสั่นเขียนให้เก้าสามตัวเดียวไหม
ครับผม
ลดแต้มเดียว
ครับผม
กับ
เพราะว่าเลขเด่นงวดงวดที่ผ่านมา
ครับ
มันมีเก้ามีสามมีห้า
ครับ
ไปจับชุดใช้เอาแต่ว่าผมเลยจับชุดเก้าสามให้เลยให้จดให้ที่ว่าที่ผมไปลงช่องสอบประสบผมก็ลงอยู่ครับผมแต่ว่าเออชื่ออะไรขอขอตัวเลยนะครับคือคือนั่นก็เลยพิษไปเต็มเดียวแต่ว่าตัวเลขมงคล
ครับ
งวดนี้ตัวเลขที่จะให้ เอฟ ซี เฮานี่ รับทรัพย์นี่ยังมีคือเก่าครับผมเป็นที่เด็ดเลยครับวันนี้
ยังมีคือเขา คือได้ยินข่าวว่าล็อกไว้แล้ว
ครับผมล็อกไว้แล้วเป็นตัวเลขที่ใช้ได้ตลอดไปครับล็อกไว้แล้วงวดโดยเฉพาะงวดวันที่สิบหกกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่คือบุญหล่นทับ
บอก ครับ
เอฟ ซี เฮาได้ยินให้ไปลงทุนคือบุญหล่นทับบุญหล่นทับคือหยังคือรางวัล้ที่หากับแมนคือดีดีไปหมด
โอ ย
ของทุกอย่างเปิดออกมาดีไปหมดรางวัลที่หาก็ดีรางวัลที่สี่ก็ดีรางวัลที่สามที่สองสามตัวหน้าสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ย
เขาเรียกบุญหล่นทับคือมันดี
บ่
มันดีงวดวันที่สิบหกกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ เอฟ ซี เฮาจะได้รับรางวัลจะได้รับทรัพย์ก้อนโต
เอาจังซี่ซะ
ครับครับเพียรนี่
อย่าอย่าเอารางวัลที่หาเถอะ
เรื่องที่หาได้ลอตเตอรี่ได้รับรับทรัพย์ที่ครับผม
เป็นหยังคือบ่หอยเอารางวัลที่หาเอารางวัลที่หามันหาซื้อยาก
โอ้ครับครับ
หกตัวบุญเด้
ครับครับ
ครับเอารางวัลเลขท้ายสองตัวซะกับรางวัลที่หนึ่งซะสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งไปยังเสีย
โอ้
อยากได้ยังซี่ไหม
คือผมมีตัวเลขไว้แล้วครับว่าถ้าเป็นยังค่อยบุญล้นทับบุญล้นทับก็คือของทุกอย่างดีไปหมด
ครับผม
มันดีไปหมดก็เลยบุญล้นทับเจ้าย่างไปมันดีไปเบิด ได้รางวัลที่หนึ่งทันทีบุญล้นทับ
อืม
อันละเขาเขาเรียกว่าบุญล้นทับ
ครับ
วันที่สิบหกนี่มันดีมันดีไปหมด เอฟ ซี เฮาสีได้รับทรัพย์ก้อนตัวแล้วก็เรียกว่าบุญล้นทับผมจะจดให้เอาเป็น
ครับ
เอาเน้นล่างเนาะครับผมเนาะเอาล่างชุดเดียวแต่ว่าจะให้สามชุดจะว่าเน้นให้ชุดเดียว
เอาเป็นยัง อ๋อเล่น
ไปให้ลงที่ เอฟ ซี เฮาไปลงทุนลอตเตอรี่รัฐบาลไทย
ครับ แมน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 
งวดวันที่สิบหกกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้
ครับ
รับทรัพย์ทันทีรับทรัพย์ทันที
ครับ
ปูกำลังจะมาหาปูบอกว่าจะได้แน่นอนคืองวดวันที่สิบหกกันยายนปีหกสิบห้านี่จะให้เป็นชุดเดียวเน้นชุดเดียวไปเลย
ครับ เพิ่นมากระซิบแน่ไป
แน่นอนครับผมเพราะว่าเลขตัวนี้ผมไปถามปูมาแล้ว
บอกว่าอ๋อถามมาแล้วบอก
คือเลขเป็นเลขผมคำนวณไว้เป็นเลขสูตร
ครับผม
ไปถามปูแล้วว่า
อืม
มันดีไปหมดแล้ว
ครับแล้วเพิ่น
บ่มีตัวอื่นสิให้
เพิ่นว่าจังไดบัดนี้เพิ่นให้ตัวใดมาเว้าสู่ฟังเบิ่งดู
คือมันดีไปหมดแล้วแล้วว่าบุญล้นทัพ เอฟ ซี เข้าไปลงทุนให้เอาสองตัวท้าย
สองตัวท้าย
เน้นล่าง
เน้นล่างสองตัวท้าย
ครับผม
อ๋อให้เด่นตัวใดมาครับผู้เพิ่นให้เด่นตัวใดมา
เพราะว่าพี่แอดมินขอมาขอมาเพื่อว่าเลขผมนี่เขาจะเข้าตลอดที่อ่างบหน่อยรัฐบาลให้ว่าสักชิดสักชิดให้ตัวเลข
เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่บ่งวดนี้
คือเลข ครับผมเจอที่ไหนฟันเลยแต่แน่คือเลขเดือนมันสีมีสี่มีหกมีแปด
สี่หกแปด
ครับผมเลขเดือนจังไดก็มาสี่ตัวนี้มันเป็นเลขที่ดีในงวดวันที่สิบหกกันยายน
ครับผม สี่ตัวจังไหนสามตัว
สามตัวครับผมคือสี่นี่มันดี
ครับ ครับสี่ดี
อ่ะหกก็ดี
หกดี
แปดก็ดี
ครับดีมัดค่ะมันออกอาจารย์
ครับผมคือบุญล้นทัพมันละมันมันดีสามตัวนี้สี่ก็ดีหกก็ดีแปดก็ดีแล้วมันเลขไทยสามตัว
ครับ ครับแต่ว่ามาแน่
รางวัลที่หนึ่ง
สามตัวมาสามตัวบอกสามตัวมาสองตัว
ฮะ
สามตัวมาหนึ่งตัว
ถูกต้องแต่ว่าอันนี้มันดีเป็นตัวเลขดีที่จะให้เฮ้าบุญล้นทัพพร้อมรับทรัพย์ก้อนโต
ครับผม
ผมจะจับชุดให้
เอาจับมามาดูว่านี่จับจังไหน
จับชุดคือชุดแรกจะเป็นชุดเด่นคือแปดหก
แปดหก
กับหกสี่กับแปดสี่
สามหาง
สามหางผมจับให้มาจะเป็นยังสี่นี่ครับเข้าใจว่าครับนี่นี่ผมจะโชว์กันนี่นี่
ใส่ไอเอาเอาโชว์ดีๆโชว์ดีๆเอาเอาเอายับมือนี่ลงข้างใต้จังหน่อยบ่มือยับมือลงจังหน่อยบ่กันครับมันมันบังตัวหนังสือไหมนี
เออ่
เอา
โอ้เห็นปะครับ
เอายื่นครับยื่นเข้ามาหน่อยนึงบาทนี่
พี่แอดมิน อ่าครับผมนี่ครับ
อ๋อเด่นสี่หกแปดอ่างวดนี้เน้นล่างบ่ครับ
เน้นล่างครับผม
โอ้ปกติทุกๆงวดที่ผ่านมาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์สี่เน้นมาทางบนเนาะ
ครับผม
แต่งวดนี้อ๋อพิเศษแล้วเหรอบ้างนี่เดี๋ยวเบิ่งเพราะว่าน้อยนักน้อยหนาที่ที่อศักดิ์สิทธิ์สีเน้นล่างให้นี่แต่งวดนี้เน้นล่างให้
คือพี่แอดมินคือจังซี่
ครับผม
คือผมขอบอกฟังตัวเลขรัฐบาลให้นี่เฮาส่วนมากมันจะมีรางวัลที่หนึ่งก่อน
ครับ ครับ
เฮาก็เลยให้เป็นตัวเลขบุญหล่นทับค่อยมีเลขล่าง
ครับ
ตะกี้เลขล่างไม่มีเลยครับผมเพราะเข้าใจป่ะครับผม
อืมครับผม
ผมจะให้เป็นตัวเลขนี่ตามจริงแล้วนี่จะเป็นเลขชุดบน
ครับ
เป็นชุดบนมันจะมีแต่บน
ครับ
เลขล่างเลขล่างเพิ่งมาที่หลังหมายถึงว่าเป็นบุญหล่นทับเฮาเลยมีเลขล่างมันรับทรัพย์ก้อนโต
ครับ อืม
ในงวดวันที่สิบหกนี่ครับผมนี่
ครับผม
ตัวแดงๆแหละครับผมก็ขีดแดงๆมาให้คือตัวเน้น
อันนี้คือตัวเน้นมันบอ
ครับผม
ตัวเน้น อ่าแปดหกหกสี่แปดสี่เน้นไปที่แปดหก
ครับผม
มานี่อ่าถ้าอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ให้เม็ดเดียวนี่คือตัวไหนครับจะให้วิ่งเม็ดเดียว
คือแปด แปดหกเลยครับผม
มาถ้าถ้าเป็นตัววิ่งนี่
ตัววิ่งคือแปดครับผมแปดเด่นครับผมแปดไม่หนีสามหนีครับเอาว่าง่ายๆจริงงวดนี้
บ่
ครับผมเอาว่าง่ายๆงวดวันที่หนึ่งสามมา
ครับ
แปดมาแต่ว่างวดวันที่สิบหกกันยายนนี้
ครับ
สามหนีสามไม่อยู่แปดอยู่
สามไม่อยู่แปดอยู่
ครับผมก็เลยเน้นล่างให้ไปเลย
สาม
แปดหก
สามมันไปเอาบุญดิ <laughs>
อ่าคือต้องครับผมสามคือสามถึกเบียดหน่อยนึง
บ่
ก็เลยก็เลยหลบควันครับผม
ลบก่อนหกมาเบียดสามโอ
ครับ แต่ว่าให้ระวังแต่ว่าแต่ว่าผมจับชุดให้ชุดใดชุดนั้นรับทรัพย์ทันทีรับทรัพย์ก้อนตูความรับทรัพย์ก้อนตูชุดใดชุดนั้นแต่ว่าให้ระวังคือหกเป็นเก้าแค่นั้นแต่ว่ามันจะเป็นหลายชุดผมก็เลยให้ชุดเดียว
้ ครับ
ให้ตัวให้ระวัง
ระวังหกเป็นเก้าอ๋อ
ครับผมก็คือแปดเก้าละให้ระวังแต่ว่าให้เล่นนักนักเล่นนักนักรับทรัพย์ก้อนตัวเลยนักจัดนัก คือแปดหก
ตรงๆเลยป่ะครับหรือ
ครับผมซื้อลอตเตอรี่ลงทุนไว้จักร้อยใบ
อ่าเน้นตรงหรือเน้นตรงตรง
เน้นตรงครับผม
เน้นตรงป่ะ
แต่ว่าให้ระวังซื่อๆครับมันมีระวังได้แต่ว่า
ครับ
ให้ตรงคือแปดหกแต่ว่าให้ระวังแปดเก้า
อื
เพราะเข้าใจว่าครับเยียนมินวันนี้
ม โอ้เข้าใจครับแต่ว่าผมมักน้ำอยู่ที่เลขแปดหกนี่
ครับผม
แปดหกนี่
คือมันดีแล้วมีแค่นี้ที่จะออกที่จะแตกแน่
มักน้ำอยู่ ครับ
รัฐบาลให้งบงบหน่อยพอศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลให้มันแตกแน่ความรับทรัพย์ก้อนโต
ให้ว่าเจอลอตเตอรี่แปดหกที่ไหนฟาดเลย
ถูกต้องแตกแน่
ครับเจออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน
รับทรัพย์ทันที
รับทรัพย์ทันทีบ้าเว้ยคือมั่นใจครับแข่งวันนี้บาทนี่
ครับผม มั่นใจครับล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
ครับ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ไอ้ขีดโตเน้นเม็ดเดียวให้น้ำเนี่ยเน้นแปดนะ
อ๋อครับผมครับผม
ครับ
คือตาม นี่ครับผมคือจังสี่เน้นแปดให้
ครับ
คือเอาง่ายๆเน้นแปดให้เอเอ็น ที่
ยืนยืนมาทางไหนโอเคให้ว่าแปดนี่วันนี้ไปใส่
วันนี้ครับงวดนี้
ครับแปดนี่คือล็อกไว้เลยใส่กุญแจไว้เรียบร้อย
ครับผม ครับผม
อยู่แน่นอนอยู่คิงนิ่ง
อยู่ครับผม
อยู่ล่างพร้อม
ครับผมเน้นล่างครับผม
เบ้า เน้นล่าง นะครับ เอาบานี้ก็ที่สรุปอีกรอบนึงครับผม แนวทางอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์งวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม ให้ตัวเลขเด่นมา สี่ หก แปด เน้นล่างนะครับชุดนี้เน้นล่างกันบนเนาะ
ครับผม
เน้นล่างกันบนครับจับคู่แปด หก หก สี่ แปด สี่เน้นไปที่แปด หกครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนมักเมื่อยมักแลนนะครับมักเล็กวิ่งก็คือจับไปเลยแปดครับแปดยังอยู่ล็อกไว้แล้วใส่กุญแจไว้เป็นที่เรียบร้อย
มั่นใจแน่นอนครับผม
มั่นใจมาก อ้าวบานี้ก็ชัดเจนครับผมชัดเจนเอาได้แล้วเด้ตัวเลขบานี้ครับ เอาจังไดก็ขอบคุณอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์หลายๆครับผมที่แบ่งปันแนวทางฝากตอน เอฟ ซี ครับผมขอบคุณครับ
พี่น้องก็คือสิได้เบิ่งได้ชมกันนะครับอศักดิ์สิทธิ์ฟันธงมาแล้วครับ เจอที่ไหนแตกแน่ว่าซั่นเราว่าส่วนตัวเลขก็มีประกาศจบแล้วครับเด้อเป็นเพียงแนวทางครับ ทางช่องได้มานำเสนอพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งชมกัน เพื่อเป็นแนวทางครับครับขอบบุญขอบคุณครับที่เข้ามาติดตาม เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยครับบังว่าสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดนะครับเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป ครับพี่น้องได้เบิ่งได้ชมแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมนะครับเด้อ ส่วนตัวเลขแต่ละอาจารย์แต่ละท่านต่างๆก็ค่อยรอบไป ใกล้โค้งสุดท้ายนะครับก็เขาสิมีเด็ดๆลงมาให้เบิ่งให้ชมอีกครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงครับ เอาไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับ ครับสวัสดีครับ